ต้นหน่อยครับผม เมื่อวานว่าจะพามาดูการปลูกชวนชมนะครับผมตัวนี้เป็น เป็นต้น เก้าพัน ก็ยังเล็กอยู่ขนาดนี้นะขนาดนี้ แต่ต้องเอามาเพาะ เพราะว่า <laughs> ไม่มีอะไรทำนะ ประมาณนี้นะครับผมเห็นไหมต้นต้นที่หว่านไว้นะ ประมาณนี้นะครับผมตรงมาเพาะก็ ที่มีดินก็มีดินนะครับผมมีดิน มีอ่า ไอ ปุ๋ยขี้วัวนะเป็นขี้วัวแห้งแล้วก็มีกาบมะพร้าวสับ ใส่สามอย่างพอครับผมอันนี้ใส่สามอย่างพอ ก็ เวลาปลูกก็มาปลูกแบบนี้ครับผม เอามาลงแบบนี้เลย ประมาณนี้นะครับผมต้นก็ยังไม่โตเท่าไหร่หรอกแต่ก็ต้องปลูกต้องปลูกต้องปลูก แล้วก็เวลาปลูกก็เอามาลงแบบนี้ครับผม เอามาเรียงแบบนี้นะครับผมคุณลุงคุณป้า ต้นไหนที่ดูสมบูรณ์นะอย่างนี้คือไม้ที่สมบูรณ์สมบูรณ์นะครับผม ก็จะเอาไว้ไปไปเสียบต่อถ้าต้นไหนที่ไม่สมบูรณ์ต้องถอนทิ้งไป เลี้ยงไปก็จะไม่โตให้จะเสียเวลานะครับผมก็ต้อง อันนี้ผมจะวางฝาปนไปเลย หญ้าก็ขึ้นรกต้องถอนหญ้าต้องไปถอนหญ้า ไม้สมบูรณ์จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คือไม้ได้รับแสงแดดเต็มที่รับแสงแดดแล้วก็ได้รับน้ำเต็มที่ชวนชมจะชอบน้ำและแสงแดดมากๆถ้าได้มีแสงแดดที่ที่พอเพียงแล้วก็น้ำ ได้ดื่มน้ำทุกวันจะสวยมาก แต่ก่อนชุดนี้ เป็นไม้ที่ปลูกแล้งไว้นะแล้งไว้ไม่ได้รดน้ำก็เลยเป็นไม้ที่ ที่ไม่เจริญเติบโตนะถ้ามีแหล่งน้ำที่สมบูรณ์ทุกอย่างโอเคไม้จะสวยมาก อันนี้ไหมไม้ขาดน้ำจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็เวลาได้น้ำฝนมาก็จะดูดีหน่อย ก็ประมาณนี้นะที่ทำ ผมยังไม่ตอบอะไรเลย <laughs> ว่าจะทางไหนเนาะก็ขอโทษด้วยครับผมวันนี้ก็ต้องถอนหญ้าต่อ อันนี้เมื่อเช้าผมถอนตรงนี้นะเมื่อเช้าถอนตรงนี้แหละ ก็จะมีคุณป้านั่งตรงนั้นมาทำงานให้นะครับผม ก็นี่แหละครับผมสิ่งที่ท่านตอบแทนผมมาในการรับซื้อไม้ผมก็นำออกมาทำแบบนี้ ก็ ไม้ยังไม่โตก็ต้องรีบปลูก ก็เพื่อให้คุณป้ามีรายได้ด้วยนะครับผม มีรายได้ ก็ต้องแบ่งปันกันครับผมได้มาก็ต้อง ถ้า ยังไงล่ะ ถ้ายังเดินต่อได้ครับผมยังเดินต่อได้ก็ ก็ได้จ้างป้าทำงานต่อไปเรื่อย แต่วันไหนสะดุดก็ต้อง ยอมพวก <laughs> ยอมพวกกระเป๋าตัวเองไปก่อน <laughs> จนกว่าจะได้มีไม้ขายได้มีไม้สวยขายนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้มาแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวตอนเย็นก็เจอนะครับผมว่าผมมีต้นไหนที่พอจะออกได้บ้างนะครับผม ไม้ช่วงนี้ก็ ยังไม่ได้นะยังไม่ได้เพราะว่า ยังไม่มีดอกนะ <laughs> ยังไม่ออกดอกฝนจะตกชุบมากเลย ฝนจะตกชุบมาก วันนี้ว่าจะไปหว่านข้าวเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนครับผมตกแรงมากเลยไม่ได้หว่านข้าวเลยก็ต้องรออาทิตย์หน้า เพราะว่าผมก็มีเวลาวันนี้กับ กับพรุ่งนี้นะ เพราะว่าวันจันทร์ก็มาทำงานครับผมวันจันทร์ต้องมาทำงาน ตรงนี้ก็อันนี้หน้าฝนจะดูดีหน่อยนะแต่ว่าหญ้าเยอะ ต้องถอนทิ้งแต่ว่าถ้าหน้าหน้าแล้งมาก็จะขาดน้ำเหมือนเดิม ครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือ ถ้าไม้แบบนี้โอเค มันจะช้านะเอาพวกตรง เพราะการดูแลการเลี้ยงอาจจะไม่ทั่วถึงไม่มีน้ำให้ ไม่เหมือนกับเราสั่งสั่งไม้เข้ามาเสียบเลย อย่างนั้นก็จะทำให้รวดเร็ว แต่ก็ก็มีผลได้ผลเสียคนละแบบกัน แต่ว่าถ้าสั่งไม้มาจะประหยัดต้นทุน ต้นทุนจะต่ำเพราะว่าแบบนี้จะต้นทุนสูงนะการทำไม้แบบนี้การเพาะเองแบบนี้นะครับผมต้นทุนอยู่สูงนะ ถ้าเราจะให้คุ้มทุนเราต้องทำให้เยอะที่สุดถึงจะคุ้มทุนได้ ก็นี่แหละครับผมก็ พอได้จ้างป้ามาทำงานให้พอแกได้มีรายได้ ในการใช้จ่ายในครอบครัวนะครับผมก็ต้องทำแบบนี้ครับผม อยู่ในสังคม เราก็ต้องทำแบบนี้ช่วยเหลือกันนะครับผมก็คลิปนี้ไปนะครับผมเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันใหม่นะครับผมเดี๋ยวตอนเย็น ก็อย่าดูว่ามีต้นไหนพอได้ก็ขอบคุณนะครับผมที่สั่งเข้ามานะครับผมทางเชียงใหม่นะครับผมก็ขอบคุณ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดไม้ให้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมอาจจะเป็นชุดเล็กนะชุดละต้นสองต้นผมก็ส่งสองต้นขึ้นไปนะครับผมสองต้นขึ้นไปถึงจะส่งได้ต้นเดียว ต้นเดียวต้องส่งได้แต่เพชรบรรณานะ <laughs> เพชรบรรณา ถ้าไม้สีต้องขอเป็นสองต้นขึ้นไปนะถึงจะส่งต้นเดียวไม่คุ้มค่าส่งนะ ถ้าบอกว่าราคาหลักร้อยหนึ่งในหนึ่งต้นมีค่าส่งด้วยมันจะดูแพงไปโอเคครับผม อันดังผมมาแล้ว ได้ครับผมเดี๋ยวไปซักผ้าก่อนครับผมยังไม่ได้ซักเสื้อผ้าเลย